เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
จะไปแล้วก็ให้ชม
ต่อ อ๋อ ต่อไปทาลิปสติก
ให้เจ็บ
<laughs>
ปั๊บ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 
ต่อไปทำอะไรคะ
จะไปอันนี้
อ่า ต่อไปทำอะไร ทาตา
จ้า
ต่อไปทำอะไรคะ
อุ้ยจะไปอันนี้จะไปแล้วก็ชัดจีแล้วก็ฮาจีฮาจีฮาจี
ทาตาลูก ไม่ใช่ทาตี ทาตา
ฮาจา
แล้วต่อไปทำอะไร
จะไปทำอะไรอันนี้จริงเหรอ
อะไรนะ
ตัวจริงเหรอ
จริง สวย
จิ๊บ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 เฮคียักเฮ
อาเฮนี่เขียนคิ้วหรือเปล่า
คีให้
เขียนคิ้ว
เออ
เอาอันไหนเขียนคิ้วคะ
อันนี้ฮะ เขียนคิ้วแล้วก็เขียนคิ้ว
คิ้วอยู่ตรงนี้ค่ะ คิ้วอยู่ตรงนี้ค่ะ เขียนทั้งสองข้างเลย
โอเค
ทีนี้ทำอะไร ทาลิปสติก
ให้เจ็บเหรอ
ใช่
อืมให้เจ็บ
โอ้โห ทาเยอะจัง ไม่ต้องทาเยอะอันเนี้ย โอ้โห โอ้ปากเปื้อนหมดเลยค่ะ โอ้โห
อะไรอ่ะ
สวยไหมคะ สวยหรือยัง
ช่วยค่ะ
<laughs>
แล้วก็ให้โบด้วย
อันนี้เอาไว้ทาผมค่ะ
ครับผม
<laughs> พอแล้วค่ะ สวยแล้ว
แล้วก็ให้ด้วย
พอแล้ว พอแล้ว สวยแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ หืม สวยจังเลย
แล้วก็ปีกล้วยแล้วก็ชูกล้วยแล้วชิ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 เนี่ยอะไรอ่ะ
ฉีดผมหอมค่ะ
ติดผมผมค่ะอืม
หืม สวยจัง น้องอุ๋งแต่งหน้าเสร็จหรือยังคะ
ดิ่งง่ายสิ
แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ
ดิ่งง่ายสิเจ้าค่ะ
ไปเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย